สองสามร้อยวิว
ต่อเดือน ยอดวิวเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ย มาเจอโชคดีจังเลยมาเจอพระเอกณนนท์นะครับผม
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ ครับสองรอบ <coughs> วันนี้ก็กินอีกแล้วแต่ว่าวันนี้กินหมูกระทะ
พระเอกโฆษณา
แล้ว
อ่าสวัสดีน้องแอม
สรุปสรุปพี่แต่คลิปกินนะ
เราไม่เจอกันนาน
สรุป
มีแต่
แล้วนะ
แล้วนี่ถ้าบ่กินก็เลยคือ
คลิปกิน
คิดถึงมาก
บ่ได้พ้อกันนะเฮา
แม่
เราไม่เจอกันนานนะครับผมอันนี้
<laughs> เจอกันเวลากินเท่านั้น
เขาเพราะว่า
ทำงานก็ต่างคนต่างทำงาน
ต่างทำงานต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างตั้งใจทำงาน
ใช่ ครับ
อ๋อมแอมก็ตั้งใจทำงาน สุทยาก็ตั้งใจทำงาน
แจก
ใช่
วันนี้ใส่เปลี่ยนเราอยู่ห้องเกี่ยว
อันนี้พี่น้อง
ลุยงานกันมาจาก
เลือดเลือดคนละกรุ๊ปแต่มาเป็นกรุ๊ปเดียวกันได้
เอ
โดยโดยทางจิตใจ โดยทางความรัก
เดี๋ยว อยู่ในนี้ใครมีเรื่องกรุ๊ปโอบ้าง
การเห็นอกเห็นใจ
ไอ้กรุ๊ปโอ
ไม่มี
อ๋อแสดงว่ามีพี่คนเดียวดิ
ฮะ
หนูกรุ๊ปบี
ก็จะมีใครก็มีไอ้มดไง
ก็บี
อ้าว
อ่ะ
มดไม่ใช่โอ
ไอ้มดโอ
แล้วกรุ๊ปอะไร
เอ
มดโอ
พี่เปิ้ลกรุ๊ป
บี
บี
ถึงว่า
เหรอ
มดโอ
โอเหรอ
ปามี่กรุ๊ปอะไร
โอ
บีครับ
กรุ๊ปโอ
อ๋อปันนะ
นะครับ
บีบี
บีครับ
บรรยากาศครับที่
บีหมดเลย
บี
ที่ที่แบบบอก
บางมดกรุ๊ปอะไร
บีครับ
กรุ๊ปโอ
อ้าวนี่
กรุ๊ปโอ
น้อยทอด
ก็นี่ไงโอกับโอได้ไหม
บริจาค
บริจาคได้ไหมโอ
กรุ๊ปอะไรครับ โอนี่บริจาคโอรับได้แต่ว่าบริจาคให้คนอื่นไม่ได้หรือเปล่าใช่ไหม
โอรับได้ทุกกลุ่ม ใช่ ใช่ใช่ใช่
แมนบอกว่า
แน่
เออ
บ่แมน
นี่บรรยากาศเป็นไงครับผมไม่เจอกันหลายวัน
มันจะเป็นไอไอไง ไอเล็ก
สนุก
ไม่ใช่
ไอเล็ก
ครับไปลุยงานกันมา
ใช่
แล้วเป็นไงยืนได้ยัง
เห็นเอื่อยเนี่ย
เดี๋ยวนะ ขอคิดแป๊บ
ก็ก็ขออนุญาตนะครับ
ยืน ครับ
อ่า คุณนางเอกอ้อมแอมนะครับ
ครับแตง
ขออนุญาตอาศัยรถไปด้วยนะครับ
<laughs> ไปด้วยกันครับ
ใครเอาเส้นไหมแม่ใครใส่เส้นไหม
จะจะผิดพลาดพลั้งไปก็ยั้งมือด้วยนะครับ
ไม่ใช่ขวัญ
ใช่
บางครั้ง
ปามดจะไม่เห็นบทโหดหนูนะ
เอ บีน่ะเอ บี ค่อยอันนั้น
โอ้ย
เอ บี ค่อย
เคยเห็นบทโหดเขายัง
ให้ได้
เห็นมาแล้วครับ
ไม่ใช่
นะ
เอ
แต่
พลังเงียบ
บีรับรับของเพื่อนได้หมด
พลังเงียบ
อ่าอ่าใช่
<laughs>
แต่ให้คนอื่นไม่ได้แต่
ใช่
น่ากลัว
โอเป็นผู้ให้
น่ากลัวไหม
โอให้ได้หมดทุก
โอให้ได้หมด
พลังเงียบไหม
แต่รับได้แค่โอใช่ไหม
ยังไม่
พลังเงียบ
รับได้แค่
ไอ้
น่ากลัว
โอ
พลังเงียบแล้วไม่พลังเงียบไม่พอพลังมืดด้วยเด็
เวลาเป็นอะไรมาเนี่ย ปัญหาเกิดมากสุดคือโอ
ไม่พูดไม่จาไม่อะแม่อ่ะ
ถูก
เพราะ
โอ้โห
นี่ครับ
โอเนี่ยรับได้แค่โอ
อันนี้น่ากลัวสุด
เออ
<laughs>
นะ
แต่ เอ บี นี่รับได้หมดเลย
นะ
รับเรื่องของผู้อื่น
สวัสดีพระเอกพระเอกพระเอกปามี่
รับเรื่องของผู้อื่นได้หมดเลย สวัสดีครับ
โอ้โหออร่าจับจริงนะคนนี้
เออ ขอบคุณคร
อืม
เป็นทางคี
ับ
ไม่
เนาะ
จะพูดอีกอย่างนึงคือคืออ่าปามี่เนี่ย
ข้ามปีกับหอดตัวหนึ่ง
เกิดมาเพื่อเพื่ออะไรรู้ป่ะเพื่อมาเป็นพระเอกสาวน้อยนะ
โอ้
อ่า
เราเป็นยังจังหลวงเราเวลางาน
อ่า
สาธ
เอุ อ
สาธุครับขอบคุณครับผม
เออบอสก็เล็งเห็นแล้วเออก็เป็นพระเอกคู่กับอ่าพี่ออฟเขา
แมนครับ
พี่ออฟเขาเก่งน่ารักด้วย
ตามฝ่ายด้วยนี่ปะ
หล่ออีกต่างหาก
หากินข้าวตามฝ่าย
อ่า
ออฟเขาหล่อนะ
เอาคือขามฟังเล่า
ตามฟังละ
เสียงดีด้วย
แต่
ขามฟังเล่า
แต่คนที่ตั้งใจทำงานก็น้องออมแอมกับออมแอมกับเจ้านาย
นะเป็นตัว
มันใหม่
ผมครับสุสายใยครับผม
ใหม่
เอาไม้ก็ขี้ไปตัว
นี่ครับเจ้านายผม
ไม้เลี้ยวขี้ไปมาทั้งเทิงนี่
เอานิดๆหน่อยๆครับเนี่ยบรรยากาศครับผมโอเคแค่นี้รบกวนอ่า
สูไป สวัสดีครับแตง
นางเอกครับผมอ้าวสุสายใยว่าไงครับ
สวัสดีครับ
ห้อง
เจ้านาย
แตง
ห้องเสียงดังเนี่ยเพราะว่ามีแค่โต๊ะเราตัวเดียว
ครับผม โอเคนะครับเนี่ยบอกจะถ่ายให้ดูนะครับอาณนนท์มี
มาค่ะหมูกระทะ
เอาปลาบอกให้ปิดไง
อะไรบอกแฟนคลับสาวน้อยหน่อย
สวัสดีคร
จะ
อ๋อ
ไหม
ับ
ถ่ายคลิป
อ๋อปิดเพลงก่อน
ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ติดตามใครติดตามแหม่ม
ป้าบอกปิดเพลง
ติดตามพวกเราทุกคนเลย
ก็ติดเลย โอเค
ที่จริงนะกินได้นะ
นะครับ
เนี่ยครับผม
เนี่ย นี่อันที่กินไม่ได้คืออันนี้
เนี่ยเขาเรียกว่า คนดีของสังคม
ต้องมีพริก
ครับ
คนดีก็ต้องต้องอะไรบ้าง
เดี๋ยว เขาสิต้องไปอาศัย
ไม่ได้เด็ดยองยองกิน
ผู้ขับรถเด้น้องได้ขับรถให้นั่งมานี่
แต่น้ำจิ้มเจ้าแซ่บๆกว่า
เออไม่แต่ไม่ไหวพี่ขับได้เพราะพี่ก็โอเค
แต่อันนี้มันจะมีอันนึงที่มันหวาน
ครับผมเป็นแฟนคลับ
มันมันใจป้ามดบ่
อ่า
แฟนคลับ
มันใจป้ามดบ่เราขับ
ขับได้ แต่แต่ผมอาจจะช้าหน่อยนะ ผมจะไม่เร็วจะไปเรื่อยๆนะครับช้าปลอดภัย
อืมค่อยๆไป
ป้าต้องต้องลองเป็นแบบผู้โดยสารที่นนท์ขับรถนิ่มมาก
มาก
นี
ประหยัด
่
เออ
น้ำมันมาก
รีมีรีวิวด้วย
พี่สูบริโม
อ่า
อ่า
ที่หนูบอกว่ารถหนูประหยัดใช่ไหม
ประหยัดจริง
ถามพวกนี้เลย ไปเมื่อกี้น่ะ ได้เติมแค่สามรอบ
สามรอบอืม
อืม
สามคนละหกร้อย
โอ้
คนละหกร้อยเอง
สามรอบ
ถ้าหารบี้ด้วยยิ่งจะตกประมาณคนละห้า
โคตรประหยัดอ่ะ
เรียกว่าแปดพัน
ร้อย
ปลา
เออ
เลขเบียนแบบ
มันต้องมันต้องมางัดกันแล้วเหรอเราพวกเราโคตรประหยัด
เลขเบียนไปพร้อม จะจะออกห้ามมือแล้วแต่
ระยะเราจะประหยัดมาก
<laughs> อันนี้ก็เขียนได้เยอะ
ประหยัดกว่านี้อีก
สามรอบเติม
อืม
ทำใจไว้เลยว่าถือเงินหมื่นหนึ่งอ่ะยังไม่ถึงเดือนเลยเติมน้ำมันอ่ะหมดแล้ว
นี่ครับ
หมดแล้ว
ที่กลุ่มกลุ่มอ่าเขาเรียกกลุ่ม
รถตู้หันษา
รถตู้หันษา
ครับ หลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปด้วยกัน
ใช่เราจะประหยัดน้ำมันช่วยกัน
ครับผม ครับผม
ครับ
รถตู้หันษาแล้ว
ตู้หันษาครับผม
แล้วจะถ่ายคลิปเรียวแบบสมาชิกรถตู้หันษา
ใช่
ใช่
เดี๋ยวลงคลิปเลี้ยว ช
แมน
โอเค
่ำๆ
ได้
อืม
ถ่ายตอนป๋ามด
คือ ไม่ผมผม
นอน
ถ่าย
ผม
โกนตูดตูดตูด
ตอนป๋ามดหลุด
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวผมถ่ายไม่เป็นผมถ่ายยูทูบเป็นอย่างเดียว
ถ่ายตอนป๋ามดหลุดไง
อ่า
ป๋ามดก็จะได้มีอะไรแปลกๆให้ เอฟ ซี ได้
อาทิเช่น นอนแล้วเอาขาป่อนออกมานอกเต็นท์ล่าสุด
นอนยังไง
ใครใคร
เอาเหรอเป็นเป็นเอกลักษณ์
เนี่ยนอนกว้างก็กว้าง
อ่า
เลยยางกายก็หูเลยว่านี่ก็เต็ม
อ่า
แล้วโหอยู่บอกว่าไปไปสู่
ไปสัว
อืม
ลงคลิปเรานี่
กลัวเต้นเต้นเปื้อน <laughs> ไม่ใช่
ตัวเต็นท์เบือน
กลัวเต้นเปื้อน
ไม่เป็นไรแต่ผมก็ยังมีฝีมือบ้าง
อืม
คุณแวบมาผมก็แวบไปเหมือนกัน
เนี่
เอ
นะ
ย
อ
ไม่ใช่เธอเธอเห็นคลิปเธอยังพี่มด
อ่า ไม่เคยเห็นหรอก
เอาบ่เขาไปเบิ้ง
เอาตามสบายเลยเพราะว่าใครจะทำไงก็ทำ
คอยท้ายคอยท้ายคลิปเจ้าเจ้าเห็นบ่
แสดงว่าพูดได้กับบลูตัวเนี้ย
แสดงแสดงว่าบ่เห็น
เอ อก็
ไม่เข้าดูเลย
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่ง
เรา เราถือคติอย่างเงี้ยขวัญชนะชนะ แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร จริงไหมเราเอาไปเรื่อยๆใครอยากทำอะไรก็ทำ
ครับ
ถือว่ามีเขาเขามีความสุขเราก็โอเค โอเคครับแน่นอนครับ
ครับบ๊ายบายสวัสดีคร
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องออมัแอมขอบคุณ
บ
ครับ
น้องปามี่ขอบคุณน้องขวัญแล้วก็ขอบคุณเจ้านายผมนะครับ
สวัสดีครับ
ที่ต่อวีซ่าให้ผมอยู่ต่อ
นี่ละก็ล่ามาจะหัว
<laughs> โอเคครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ที่ตอบพรบให้ผมอยู่
บริษัท
ครับ ผมจะตีตลอดชีพเขาบอกว่าเอาชั่วคราวไปก่อน
ชั่วคราวไปก่อน
โอเคนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับต่อคลิปเมื่อคืนนะ เอารถมาล้างอ่ะเพื่อที่จะเตะ ไปงานนะครับผมไปงานเอารถมาล้างก่อนอาจจะไปก่อนวันนึงเพราะเดินทางไกลครับผม ว่าจะล้างที่นี่เขาล้างดีฮะที่โกสุมร้าน คาแคร์ตรงชื่อคาแคร์ตรงเขาล้างสะอาดมาก ล้างก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ฮะ มีที่พักอะไรเรียบร้อยฮะ ความเคลื่อนไหวก็บอกให้แฟนคลับที่ทำอะไรให้ถ้าดีเราก็จะแจ้งให้ทราบฮะ ในพนักงานนะ ร้านของเขา บรรยากาศ ยอด นี่ หัวหน้าแล้วหัวหน้าเช็ครถอยู่มาหลายปีแล้วครับผม ล้างครับ มีทุกอย่างครับ ชื่ออะไรนะ ชื่อร้าน ตาคงคาแคร์ ตาคงคาแคร์ครับผม คาแคร์ เก็บออกมาหมดครับ เก็บออกมารายละเอียด ครับผม บรรยากาศ บรรยากาศคาแคร์นะฮะ มาจากโกสุมก็ มามาจากบ้านแพงก็จะอยู่ซ้ายมือก่อนขึ้นเนิน อำเภอโกสุมนะฮะ เอ่อมีป้ายบอกฮะ ตาคงคาแคร์ พนักงานหลายคนครับผม ดูการล้าง เก็บหมดครับมีมีแยกเช็ด ล้างภายในเอ่อเช็ดภายในภายนอกครับผม ครับ อยู่อำเภอโกสุมนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนเดินทางไป งานนะฮะ เราจะไปก่อนสักวันนะเดินทางไกล โอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เอฟ ซี สาวน้อยขอให้วงสาวน้อยโดยการนำของพ่อโจ มุ่งไปข้างหน้าก้าวไกล ในอนาคต สวัสดีครับผม